เป็นคนคิด พอดแคสต์ วันนี้หนึ่งจะพาเพื่อนๆมาลองสำรวจตัวเองดูนะคะว่า เพื่อนๆเป็นนักสะสมความเศร้าหรือเปล่า นอกจากสิ่งของแล้วเนี่ย อารมณ์ก็ยังเป็นของสะสมของเราได้ด้วยเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะบางคนเป็นนักสะสมความเศร้าตัวยงเลยล่ะค่ะ ในภาษาอังกฤษนะคะก็มีชื่อเรียกภาวะของอาการนี้ว่า chronically unhappy หรือภาวะสะสมความเศร้านั่นเอง คนที่มีภาวะนี้นะคะจะเสพติดความทุกข์แบบเรื้อรัง ปล่อยให้ความรู้สึกผิด ความรู้สึกเศร้า ความรู้สึกเสียใจเข้ามาหาตัวเองซ้ำๆ ถึงแม้ว่าเรื่องราวที่ทำให้เรารู้สึกนั้นจะผ่านมานานแล้วก็ตาม การเสพติดก็ไม่ได้แปลว่าชอบนะคะ อาการนี้นับว่าเป็นอาการป่วยด้วย แล้วก็จะส่งผลเสียต่อร่างกาย เพราะว่าความเศร้าและความเครียดเนี่ยจะส่งผลทำให้ร่างกายค่อยๆทำงานได้แย่ลงนะคะ วันนี้เพื่อนๆลองมาเช็คอาการกันนะคะว่ามี 5 สัญญาณที่เป็นภาวะเตือนว่าเราจะเป็นนักสะสมความเศร้าหรือเปล่า สัญญาณเตือนที่1นะคะ คืออยากได้รับสิ่งใหม่ๆตลอดเวลา เป็นลักษณะที่โฟกัสกับวัตถุมากกว่าสังคมรอบตัว ความสุขและความพึงพอใจนะคะ จะมาจากสิ่งของใหม่ๆ มากกว่าความสัมพันธ์จากระหว่างบุคคล อาจจะต้องสังเกตดูนะคะว่าเพื่อนๆเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอที่จะได้รับกล่องพัสดุใหม่ๆที่สั่งหรือว่าของใหม่ๆที่ต้องคอยซื้อตลอดหรือเปล่า 2 จะมีการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นตลอดเวลา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเป็นเรื่องธรรมดาที่มนุษย์ปุถุชนอย่างเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ แต่ว่าบางคนเนี่ยก็จะเปรียบเทียบแล้วก็อาจจะนำมุมมองที่มองเห็นจากคนอื่นมาพัฒนาตัวเอง แต่คนที่มีภาวะเป็นนักสะสมความเศร้าแบบนี้นะคะ มักจะเปรียบเทียบแล้วก็สร้างความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจให้กับตัวเอง จนเกิดเป็นความทุกข์ใจค่ะ มีความรู้สึกอยากได้อยากเป็นแบบคนอื่น สัญญาณเตือนที่3นะคะ คือมีการคาดหวังว่าอนาคตจะได้สัมผัสกับความสุข ซึ่งการรอการคาดหวังว่าในอนาคตของเราจะมีความสุขก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดปกตินะคะ แต่สำหรับคนที่เป็นนักสะสมความเศร้าเนี่ย การหาความรู้สึกสุขในปัจจุบันจะทำได้ยากมาก ทำให้เกิดความคาดหวังความสุขที่ยังมาไม่ถึง มากกว่าที่จะรู้สึกขอบคุณสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นรอบตัวในช่วงเวลาปัจจุบัน ภาวะที่4นะคะ หัวข้อสนทนาส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นการซุบซิบนินทา คนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสุขนะคะ ก็จะรู้สึกขาดความเชื่อมั่น ความมั่นคง แล้วก็การนับถือตัวเองจะค่อนข้างต่ำ ดังนั้นการที่มีบทสนทนาที่มุ่งไปที่คนอื่นเนี่ยจึงเป็นกลไกในการป้องกันตัวเองนะคะ เราอาจจะต้องลองสังเกตตัวเองดูนะว่าเวลาเราจะเริ่มสนทนากับใครในช่วงนี้นะคะ เรามักจะมีหัวข้อสนทนาที่พูดถึงบุคคลอื่น มากกว่าที่จะเป็นเรื่องในชีวิตประจำวันหรือการพูดคุยเรื่องปกติทั่วไปหรือเปล่า และสัญญาณเตือนสัญญาณที่ 5 นะคะ คือการไม่ให้อภัยตัวเอง เราทุกคนล้วนทำผิดพลาดค่ะ แม้แต่คนที่ดีที่สุดก็ยังทำผิดพลาดได้ เพราะฉะนั้นการที่เราย้ำคิดถึงความผิดพลาดของตัวเอง ไม่ได้ช่วยทำให้เรามีความสุขขึ้น แต่มันจะทำให้เราสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง ความภูมิใจแล้วก็ความมั่นใจในตัวเองก็จะลดลงเรื่อยๆ อาจจะต้องสังเกตตัวเองนะคะว่าเรายังย้ำความผิดหรือว่าโทษตัวเองอยู่ในบางเรื่องที่เรารู้สึกว่าตัวเองผิดพลาด หรือบางทีเราอาจจะไม่ได้ผิดแต่เรารู้สึกว่าถ้าเราทำได้มากกว่านั้น ถ้าเราคิดได้ดีกว่านี้ ถ้าเราตัดสินใจอีกแบบนึงจะเป็นยังไง บางทีนี่ก็เป็นภาวะที่ทำให้เราเกิดความเครียดสะสมได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วหากว่าเรารู้ตัวว่าเราเป็นนักสะสมความเศร้าเนี่ย เราจะทำยังไงดีเมื่อเราเกิดเสพติดความทุกข์เรื้อรังนะคะ เราก็มี 4 วิธีที่คิดว่าเป็นวิธีง่ายๆที่สามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ คือ 1 เราต้องทำความเข้าใจเมื่อต้องผิดหวัง เราสามารถปล่อยให้ตัวเองเสียใจกับความผิดหวังได้ค่ะ เพียงแต่อย่าจมดิ่งกับความรู้สึกเศร้านั้นนานเกินไป อาจจะสังเกตตัวเองแล้วก็ต้องตามอารมณ์ตัวเองให้ทันนะคะ ด้วยวิธีการตั้งคำถาม เช่นถ้าเราเกิดความรู้สึกเศร้าเนี่ย เราอาจจะต้องถามตัวเองว่าเราจะเศร้าแบบนี้ไปนานแค่ไหน อาจจะกำหนดระยะเวลาให้ตัวเองเลยค่ะ หรือว่าเราจะเยียวยาความรู้สึกนี้ได้ยังไง มีกิจกรรมอะไรไหมที่จะช่วยทำให้เรารู้สึกมีความสุขมากขึ้น หรือมีใครไหมที่ถ้าเราพูดคุยได้ด้วยแล้วจะรู้สึกปลดปล่อยหรือสบายใจขึ้นนะคะ บางทีเราก็ต้องตั้งคำถามกับตัวเองเพื่อให้ตามอารมณ์ตัวเองให้ทัน แล้วก็ได้เห็นหนทางที่จะช่วยเหลือและปลดปล่อยความรู้สึกของเราเองด้วย 2 นะคะ พาตัวเองไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี สิ่งแวดล้อมที่ดีในที่นี้นะคะ ก็หมายถึงทั้งสถานที่และผู้คนค่ะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ไปอยู่ท่ามกลางคนที่รักแล้วก็สนับสนุนเรา และหลีกเลี่ยงคนที่ชอบตำหนิแล้วก็พูดถึงเราในแง่ลบ ในแบบที่ไม่ได้ทำให้เราพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นค่ะ ข้อ 3 นะคะ มองหาข้อดีในทุกๆเรื่อง ในข้อนี้นะคะ อาจจะต้องใช้ความพยายามแล้วก็การฝึกฝนสักนิด ข้อดีแม้ในเรื่องเล็กน้อยเนี่ย หากเราลองฝึกมองหาข้อดีในทุกๆเรื่อง เราก็จะมีความสุขได้ง่ายขึ้นค่ะ อาจจะใช้วิธีการจดบันทึกสิ่งที่เรารู้สึกขอบคุณ หรือว่าทำให้เรามีความสุขในแต่ละวันก็ได้นะคะ วิธีที่ 4 นะคะ คือการฝืนยิ้มค่ะ ยิ้มแม้ว่าเราจะไม่รู้สึกมีความสุขก็ตาม เพราะว่าเพียงแค่เราฝืนยิ้มนะคะ ร่างกายที่ชาญฉลาดของเราก็จะหลั่งสารเซโรโทนินออกมา เมื่อร่างกายมีปริมาณเซโรโทนินที่เหมาะสมนะคะ ก็จะทำให้เราเกิดความสุขขึ้นมา สุขภาพก็จะดี มีความสุขทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจด้วยค่ะ สำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ แล้วก็คิดว่าฉันกำลังเป็นนักสะสมความเศร้ามืออาชีพแน่ๆเลย ก็ลองไปใช้วิธีที่1ลองบอกไปสัก4ข้อนั้นก็ได้นะคะ หรือตอนนี้ถ้ารู้สึกทุกข์ใจอยู่ ก็ลองยิ้มให้กับตัวเองเล็กๆก่อนก็ได้ค่ะ ให้สารเซโรโทนินหลั่งออกมาสักนิดนึงก็ยังดีนะคะ แล้วก็ถ้าใครรู้สึกว่ามีเรื่องทุกข์ใจหรือไม่รู้ว่าจะมีพื้นที่ไหนที่จะพูดคุยได้ ก็สามารถทักมาพูดคุยกับเราได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในคอมเมนต์ใต้ YouTube หรือว่าจะทักมาคุยใน Inbox ในเพจเป็นคนคิดก็ได้นะคะ พวกเราขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนให้ยิ้มเยอะๆในทุกๆวันเลยนะคะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะบอกว่าใจร่าเริงเป็นยาอย่างดีนะคะทุกคน ดูแลรักษาหัวใจตัวเองกันด้วยนะคะ พระเจ้าอวยพรค่ะ